สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านเนินยางค่ะ หมู่หก ตำบลไผ่ท่าโพ อำเภอโพประทับช้างนะคะ จังหวัดพิจิตร ตอนนี้ก็อยากจะพาเข้ามาชมนะคะ แปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่อยากนำเสนอ เป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ ส่วนด้านหลังติดน้ำด้วยนะคะ สำหรับแปลงนี้ที่ดินนะคะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนลาดยางค่ะ ด้านหลังติดห้วยปากขวาน ซึ่งชื่ออาจจะเรียกผิดได้นะคะ ต้องขออนุญาตเลย เอกสารนะคะ เป็นโฉนดนสสี่คุดแดงค่ะ เป็นโฉนดเลขที่ ห้าหกห้าหนึ่ง เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ สิบแปด ไร่ สามงานกับ แปดสิบ ตารางวาค่ะ ขายยกแปลงนะคะ เพียงไร่ละ เก้าหมื่น บาท ค่าโอนเป็นของผู้ซื้อนะคะ ในพื้นที่ก็ยังมีบ้านนะคะ ซึ่งเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นสองชั้น บ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่เก้าค่ะ ก็ทั้งพื้นที่แล้วก็ขนาดของตัวบ้านนะคะ ด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางนะคะ หน้ากว้างประมาณอยู่ที่ ห้าสิบสาม เมตรค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ที่ติดห้วยก็อยู่ประมาณสัก สองร้อย เมตร ซึ่งถ้าอยากจะดูรูปทรงนะคะ เดี๋ยวขอรูปโฉนดดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งลักษณะด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของถมเข้ากับเท่ากับถนนลาดยางนะคะ เนื้อที่ก็ประมาณสักไร่สองไร่ค่ะ แล้วก็ถัดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่ดินเสมอกันต่ำกว่าด้านหน้านะคะ อยู่ประมาณสัก ห้าสิบ เซนค่ะ ด้านสำหรับด้านหน้าเลยนะคะ ก็ลักษณะมันจะเป็นเหมือนกับการปลูกต้นไม้ปลูกไม้ผลนะคะ เอาไว้แบบเหมือนหลากหลายมากเลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความสมบูรณ์หรือในการดูแลเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่นะคะ ที่จะมองเห็นก็มีน้อยหน่ามีแก้วมังกร แล้วก็มีสวนกล้วยอยู่ด้านด้านข้างนะคะ ซ้าย และแนวเขตนะคะ สังเกตได้ชัดเลยว่าถ้าหันหน้าเข้าที่นะคะ ทางด้านซ้ายก็จะมีหลักเขตด้วย ด้านขวาก็จะมีที่ของเพื่อนบ้านที่จะเห็นแบบเห็นชัดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพอขากลับเดี๋ยวเราจะออกไปด้านด้านหน้ากัน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในแปลงก็เลยเข้ามาตรวจสภาพแปลงนะคะ ก็จะพบกับบ้าน เป็นลักษณะบ้านสองชั้นนะคะ ครึ่งตึกครึ่งไม้ ก็สภาพก็จะโทรมๆนิดนึงด้วยอายุนะคะ แล้วก็มีต้นยางต้นตาลอยู่ในพื้นที่ค่ะ ซึ่งแนวเขตจะมองเห็นได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านนะคะ มีการขนาบอยู่แนวพื้นที่ก็เลยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็จะมีหลักแบบนี้ค่ะ เป็นหลักไม้ ซึ่งชาวบ้านจะชอบทำเป็นแนวหลักเขตกัน และอันนั้นนะคะที่สังเกตน่าจะเป็นสเมิร์ทนะคะ สำหรับอีเพราะมันมีสายไฟเข้าไป เพราะตอนนี้ยังไม่ได้แกะเข้าดู แล้วก็มาแจ้งนะคะ ผู้อยู่อาศัยที่อยู่ในบ้านให้รับรู้รับทราบนะคะ อ่าก็กำลัง เนี่ยค่ะมีไม้ผลประมาณห่างๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราออกไปดูด้านหน้ากันส่วนตัวบ้านนะคะ ก็ขออนุญาตยังไม่เข้าไปดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีผู้อาศัยอยู่นะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านอยู่ด้านในสุดนะคะของแปลงที่ดินค่ะ ก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบค่อนท้าย ซึ่งอยู่ด้านหลังเลยจริงๆเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวของลำห้วยนะคะ ปากขวาน ก็ลักษณะของแปลงอย่างที่แจ้งไปค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นพื้นที่ปล่อยว่างๆนะคะ แล้วก็มีหนุนสวนกล้วยนะคะอยู่ด้วยนะคะ ก็การทำกินก็ค่อนข้างที่แบบทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ มีการปล่อยว่าง ถนนทางเข้านะคะ เป็นถนนเหมือนลูกรังหินคุกค่ะ มีโรยอยู่ ฝนตกไม่ลื่นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างแข็ง แต่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวโรงเนี้ยค่ะ ไม่ได้ถามว่ามันคืออะไร ความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสเมิร์ทสูบน้ำ เพราะมันมีสายไฟที่วิ่งเข้าไปด้วยนะคะนะคะ มีการปลูก มีการทำกิน ข้างเคียงกันก็มีการทำกินอยู่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ส่วนบ้านตรงข้ามกันตรงนี้นะคะ ก็เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ ก็บรรยากาศถือว่าโอเคมากๆนะคะ ถ้าทำแล้วก็พัฒนาดีๆอะค่ะ สามารถที่จะปลูกไม้ผลไม้เศรษฐกิจได้เลย ข้อดีของแปลงนี้คือค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เยอะ สามารถที่จะเก็บไว้เป็นมรดกก็ได้นะคะ ปลูกไม้เศรษฐกิจก็ได้ หรือจะแบ่งล็อกแบ่งแปลงขายก็ได้ด้วยนะคะ ก็สำหรับแปลงนี้ค่ะ ราคาก็ไร่ละ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ สิบแปด ไร่เศษ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะคะ ว่าด้านหน้าเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ก็แนวเขตก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าจะเป็นแนวของเพื่อนบ้านนะคะ มีหลักมีเสาอยู่ ก็เห็นค่อนข้างชัดเจนค่ะ แต่ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าไม่เห็นหัวหมุดนะคะ เห็นแต่เสา อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศเลยนะคะ ก็มีบ้านขนาบซ้ายขนาบขวาเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ แต่พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยค่ะ อ่ามาต่อกันเลยค่ะ ก็นี่นะคะที่บอกว่าพื้นที่นะคะก็จะต่ำกว่าด้านหน้าถนนนะคะ ประมาณสักห้าสิบเซนนะคะ ก็ด้านหน้านะคะก็จะถมไว้สักประมาณไร่สองไร่ ด้านหน้าจะปลูกถั่วไว้อยู่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ระดับเดียวกับถนนด้านหน้าเลย ถนนหน้ากว้างนะคะ ประมาณอยู่ที่ห้าสิบสามเมตรนะคะ ติดห้วยด้านหลังประมาณสองร้อยเมตรค่ะ ลักษณะก็คล้ายๆถุงนะคะ ปากแคบท้องป่องนะคะ ซึ่งเป็น รูปทรงที่บอกว่า เป็นเหมือนถุงเงินถุงทองประมาณนั้นค่ะนะคะ ก็บ้านตรงนี้นะคะ ก็ตรงข้ามกับบ้านผู้ใหญ่ด้วยนะคะ หมู่หก บ้าน มันยางนะ ถ้าจำอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้แล้วไปดูต้นคลิปเลยนะคะ เพราะว่าสคริปต์ไม่ได้ถือลงมาค่ะสำหรับประปาไฟฟ้าเพื่อนบ้านนะคะ เป็นลักษณะของบ้านลายทางตลอดเส้นทางของถนนเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้านะคะ ก็เหมาะกับการอยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะแบ่งล็อกแบ่งแปลงนะคะ หรือปลูกไม้เศรษฐกิจเก็บเป็นมรดกก็ได้ มีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ด้านหลังนะคะ อีกหนึ่งหลัง เนี่ยค่ะโอเคเลยสำหรับหลังนี้ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ รบกวนดูคลิปให้จบก่อนนะคะ อ่าเอกสารโฉนดนสสี่คุดแดงติดต่อผู้ขายได้นะคะ ที่ทุกแปลงนะคะ เป็นของบริษัทหมดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อฝ่ายขายได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูริมนี้กันอีกริมหนึ่ง อีกนิดเดียวหลักเขตเพราะว่าอย่างหลักเขตด้านนั้นนะคะจะมีเสารั้วอยู่แล้ว ถ้าเห็นอยู่นะคะอ่ะถ้าสวนมาทางด้านซ้ายจะเห็นอะไร เดี๋ยวเดินไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่หยุดคลิปละเนี่ยค่ะ บ้านผู้ใหญ่บ้าน นะ บ้านเนินยางนะเนินยางหมู่หกตำบลไผ่ท่าโพนะคะอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะ ซึ่งลืมบอกเลยว่าไอ้แปลงนี้นะคะ ห่างตลาดโรงเรียน สถานศึกษานะคะโรงพยาบาลอยู่เพียงแค่ โอ้ยความจำสามกิโลเมตร อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยค่ะ แนวอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ มีหลักเขตด้วย เนี่ยหลักอยู่ตรงนี้เลย